ขอบคุณผู้ใหญ่ บริษัทอื่นๆด้วยที่เห็นความสามารถแล้วก็มาชักชวน มาให้ไปทำร่วมงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่มีข่าวคุณแดงได้ไปคุยบ้างไหมครับว่าข่าวย้ายค่ายอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่
ไม่มีเลยค่ะจุ๋ยยังไม่ได้คุยอะไรกับคุณแดงเลยค่ะ
ครับ ครับกลัวว่าจะมีผลกระทบกับงานเราในช่วงระยะ นี้มั้งไหมครับสั้นๆนี้
ถามว่ามีก็มีนิดหน่อยคือพี่ๆอาจจะให้ความสนใจแล้วพอข่าวมันกระจายกระจายหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะกระทบกับหลายๆฝ่าย
ครับ
ซึ่งจุ๋ยพยายามที่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากจุ๋ยขออนุญาตรับไว้คนเดียวละกันนะคะแล้วจุ๋ยเคารพในส่วนอื่นๆทุกๆช่องทุกๆค่ายทุกๆแขนงเลย ดังนั้นก็พยายามที่จะพูดอะไรให้น้อยที่สุด อันนี้พูดตรงๆพูดตรงๆเพราะว่าจุ๋ยไม่อยากจะให้กระทบหรือเอาไปอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ส่วนตัวแล้วมีคิดบ้างไหมครับเรื่องจะย้ายวิกย้ายช่องอะไร
ถามว่าจุ๋ยเป็นเด็กนะคะจุ๋ยไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้โดยที่ไม่ได้ปรึกษาผู้ใหญ่นะคะโดยที่ไม่ได้รับความเห็นชอบหรือว่าไม่มีใครมีคำบอกเล่าของผู้ใหญ่มาอย่างเงี้ยจุ๋ยไม่สามารถจะคิดเรื่องอะไรทั้งหมดในวงการบันเทิงได้คนเดียวเพราะจุ๋ยคิดว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ดังนั้นการตัดสินใจของเราอาจจะไม่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อาจจะไม่ดีพอแล้วเราจะต้องขอคำปรึกษาจากหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้
มีการทาบทามจากช่อง 3ไหมครับผมกับค่ายละคร
ก็เคยมีนะคะก็เคยมีอันนี้ก็พูดตรงๆว่าเคยมีอะค่ะแต่ว่าก็ มันก็ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยผ่านมาแล้วก็ซึ่งจุ๋ยก็ทำงานในส่วนอื่นๆ
อย่างล่าสุดข่าวมาลา
ครับและนั่นก็เป็นคำสัมภาษณ์ของคุณจุ๋ย วรัทยานะครับกับประเด็นเรื่องของการย้ายค่ายนะครับพี่เดชครับซึ่งก่อนหน้านี้นี่จุ๋ยเองนี่ก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่ได้ย้ายไปไหนนะฮะแต่ล่าสุดก็มายอมรับว่าก็มีค่ายละครช่อง3เนี่ยเข้าไปทาบทามเธอแต่ก็บอกว่ามันผ่านไปละนะฮะซึ่งค่ายละครที่เข้าไปทาบทามก็เป็นค่ายละครน้องใหม่น่าจะชื่อกัสนะครับของคุณดาวพรฤทัยณรงค์เดชนะฮะก็เคยคุยกันไว้นะฮะเรื่องก็คือ
อืม อืม ก็อาจจะสนิทสนมในส่วนตัวก่อน
แหม่มแก้มแดง ใช่ใช่
ในอันดับแรก
อาจจะอย่างนั้น
เคยร่วมงานหรือเจออะไรถึงได้ติดต่อคุณจุ๋ยเอาไว้
ครับ ใช่นะฮะแต่พอสรุปว่าผู้ใหญ่ทางกันตนาไม่ให้ไปก็เลยโอเคไม่ไปก็ไม่ไปก็เคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่นะฮะส่วนทางละครแหม่มแก้มแดงก็คงจะเป็นคุณแมทภีรนีย์คงไทยที่มาเสียบแทน
แต่เราพูดถึงว่าพอบอกว่าชื่อว่าเป็นละครเรื่องแหม่มแก้มแดงเนี่ยถ้าจะเป็นคุณจุ๋ยเล่น มันจะใช่เหรอ
ใช่ไหม
character ไม่ได้เลยนะ
มันต้องเป็นฝรั่งฝรั่ง
ก็แหม่มอ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วแหม่มแก้มแดงหรือว่าจะเป็นคนไทยแต่ดูลักษณะเป็นแหม่มเหมือนอย่าง
ครับ
ใครล่ะลักษณะ ที่จะดูเป็นแหม่ม
คุณแอนทองผสมใช่ไหมคุณนัทมีเรีย
เหมือนสมัยก่อนมันมีเรื่องแหม่มจ๋าคุณยังคงไม่เกิดหรอกก็
ครับ
คุณมายุราธนบุตรเล่น
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นแหม่มเลยเป็นหมวยด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเอามาย้อมผมหรือว่าทำเป็น
ครับ
character ให้ดูเป็นแหม่มมันก็ยังกล้ำกลืนได้แต่อย่างคุณจุ๋ยนี่นึกหน้าไม่ออกว่าจะเป็นแหม่มในสไตล์ไหนอะ
ครับ เพราะว่าเขาอาจจะสนิทกับคุณดาวส่วนตัวหรือเปล่า
ก็เลยแบบพอจะทำอะไรนึกถึงคนแรกก่อนอะคุยมาพอจะเล่นแต่พอรู้ว่าเป็นของช่องสามก็เลยก็ต้องไปขออนุญาตผู้ใหญ่ก่อนมั้งใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ นี่ไงครับประเด็นใหญ่อยู่ตรงนี้แหละครับคิดยังไงครับถ้าเกิดว่าคุณจุ๋ยเนี่ยจะรับงานที่ช่อง3เพราะว่าจุ๋ยเองก็ไม่ได้เซ็นกับช่อง7นะพี่เดช
ไม่ได้เซ็นกับช่อง7ก็จริงแต่เซ็นแต่ก็มีสัญญาเซ็นกับ
ครับ เซ็นกับกันตนา กันตนา
กันตนาอยู่และยังไม่หมดสัญญาใช่ไหมตามข่าวบอกว่ายังไม่หมดสัญญา
อ่า ใช่ใช่ ครับ
แล้วกันตนาส่วนใหญ่ก็จะทำป้อน
ช่องเจ็ด
ช่อง7อันนี้ยิ่งหนักกว่าอีกเพราะว่าผู้ใหญ่ถ้าเกิดผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เนี่ย
อืม ครับ
ขัดใจกัน
อ๋อ
ตัวเองเป็นเด็กกว่าเนี่ยตัวเองทำให้ผู้ใหญ่ขัดใจกันมันไม่ใช่ว่ากับ7โดยตรงเลยแล้วตัวเองออกมามันยังตัวเองกับอีกคนหนึ่งโดยตรงแต่นี่มันจะกลายเป็นว่าสัมพันธ์ระหว่าง
ครับ ครับ
หลายๆคน
ครับ อืม
มันยิ่งดูไม่ดีเข้าไปใหญ่หนึ่งและอีกอย่างหนึ่งสัญญาตัวเองก็ยังไม่หมด
ครับแต่ พอเราเห็นหน้าคุณจุ๋ยเราก็รู้สึกเหมือนโลโก้ช่องเจ็ดเราก็บางคนชาวบ้านไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาเซ็นกับใครนะ
ก็ ใช่ก็เราไม่รู้ก็สัญญาส่วนใหญ่
ครับ
ที่เขาทำก็เขาทำป้อนช่องนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม
ดาราที่ระดับเราบอกได้ว่า
ครับ
ระดับนางเอก
อืม
นึกออกไหม
ครับ
เราอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นระดับนางเอกเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่า ไม่สามารถที่จะโอ้โหให้เก่งยังไงให้สวยยังไงอ่ะ
อืม
ก็คงจะ กระโดดไปกระโดดมาไม่ได้ไม่เหมือนดาราสมัยก่อน
ครับ อืม
อย่างดาราสมัยก่อนเนี่ย แต่ตัวที่กระโดดไปกระโดดมาได้ก็คือตัวที่แบบว่ามีคุณภาพจริงๆแล้วก็เป็นคนนักแสดงที่อาวุโสพอสมควร
ครับ
ก็อาจจะเป็นตัวพ่อตัวแม่
อืม
บางทีที่เราเห็นอาจจะเป็นคุณตุ๊กดวงตา
อ่า
คุณ พ่อ อาตุ่มชลิตอะไรอย่างเงี้ยคือตัวอย่างเงี้ยที่มีความสามารถจริงๆแล้วสามารถที่จะเล่นเป็นบทพ่อบทอาบทร้ายบทดีอะไร
อ่าครับครับ แล้วก็แบบว่าพอไปไหนก็ไม่มีใครว่าอะไร
ไปตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่พระเอกนางเอก
ครับ
คนส่วนใหญ่ในช่องเนี่ยก็จะดูว่าตัวนำไงนักแสดงนำที่เป็นพระเอกนางเอก
อืม อืม
อย่างคุณป๋อจากช่อง7 ย้ายมาช่อง3จะกระโดดกลับไปเล่นช่อง7อีก
ครับ ครับ อืม
ก็ไม่มีสิทธิ์แล้วคุณชมพู่อีกคนนึงมาเล่นช่อง 3จะไปเล่นช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง
ครับ อืม ครับ อืมครับ
9ไม่ได้อ่ะ
อืม
ถ้ากระโดดไปที่ไหนก็ต้องเหมือนกับก็จำกัดอยู่แต่ตรงนั้น
ที่เอพรทิพย์เอพรทิพย์เขายังเคยไปเล่นช่องสามเรื่องอะไรนะฮะลิขิตเสน่หาเขาก็เป็น
เป็นนางเอกหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่
นั่นก็อีกเคสหนึ่ง
อ่า อ๋อ ก็คือว่ากันไปเป็นเคสเคส
ใช่
แสดงว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณจุ๋ยเซ็นกับโพลีพลัสและโพลีพลัสนี่เขาสนิทกับทางคุณดาวก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ก็ไม่น่ามีปัญหาถ้าคุยกันได้
ครับ
ใช่ไหมล่ะแต่อย่างให้แบบว่าให้ฮอตกระแสฮอตกระแสแรงหรืออะไรเท่าไหร่
อืมอืม ครับ
อ่ะแล้วก็อยู่อีกสังกัดหนึ่งอย่าง
ครับ
ถ้าเราสมมติว่าเป็นณเดชน์ก็ไม่ได้อีกเพราะว่ามันเหมือนกับโลโก้ช่อง3แล้วเป็นแบบ
อ่า
4+1อะไรพวกเนี้ยมาริโออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ อืมครับ
จะไปช่องอื่นมันก็เหมือนกับเขาผูกเป็นโลโก้ไปแล้วไงก็ถึงได้เอาขึ้นมาเลยบอยปกรณ์คนนู้นคนนี้คนนี้
อืม ครับอืม ครับ
อันนี้นะเลือดใหม่เด็กรุ่นใหม่เป็นโลโก้อันนี้
อืม ครับตัวเองไปไหนก็เสียเองด้วยเนาะดูท่าทางนะฮะ
ก็เสียผู้ใหญ่ด้วย
ครับแต่ว่าพูดถึงจุ๋ยเองใน character ของจุ๋ยเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่พูดถึงเรื่องของเส้นสายของใครว่าจะไปยังไงเนี่ยพี่เดย์บอกว่าคิดว่าเขาเหมาะกับช่องเจ็ดหรือว่าช่องสามมากกว่ากันฮะ
มันอยู่ที่ละครแต่ละเรื่องว่าตัวมันไม่ได้ว่าอยู่กับช่อง7หรือช่อง3อยู่ที่ บทละครเรื่องนั้นมันจะเหมาะกับใครมากกว่า
ครับ อืม
และอย่าง character ของคุณจุ๋ยเนี่ยคุณจะเล่นละครแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับแต่ว่าช่องเจ็ดเขาก็จะมีสไตล์ละครของเขาเองที่เป็นแบบอย่างนั้น
แต่อย่างที่เราดูแล้วจุ๋ยก็ไม่ได้โดดเด่น
ช่องสาม ครับ
จนแบบว่าแบบโอ้ยเป็น character ที่ติดตาติดหูติดใจอะไรในสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเด่นเด่นขึ้นมา
อืม ครับ อืม ฮะ
ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นี่ไงจึงไงพอเขาตอนเนี้ยก็เหมือนกับว่า การทำงานของจุ๋ยเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้รับความนิยมแบบเปรี้ยงปร้างอะไรมากมาย
ก็คือยังไม่โดดเด่น
อย่างนี้เพราะอย่างนี้
ก็ได้รับความนิยมแหละแต่ยังไม่ถึงกับแบบว่าชัดเจนโดดเด่นเป็นแบบว่าฮิตเหมือนไม่เหมือนยังไม่เหมือนคุณอ้ำ
ครับ ครับหรือชมพู่เรื่องล่าสุดก็
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่อย่าลืมนะ
ครับ
ชมพู่ย้ายมาก็ใช้เวลาพอสมควรนะกว่าที่
อืม
จะเปรี้ยงอ่ะ
ครับ
จะแบบว่าชมพู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
ก็จุ๊กแจ๊กจุ๊กแจ๊กจ๊อกแจ๊กมา 2-3 เรื่องแล้วจนเรยานี่แหละ
ครับนะฮะก็ถ้าเกิดว่าอย่างนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าย้ายค่ายไปซะพี่เดว่าจะเหมาะสมหรือเปล่าแต่ว่าก่อนจะไปฟังพี่เดนะมีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าไม่เหมาะสมก็คือคุณต้อยแอกเนอร์นะฮะก็โพสต์ใน Facebook
ใครเหรอคะ เขาก็มีประสบการณ์ดีนะ
ใช่นะคุณต้อยแอกเนอร์บอกว่าจะเอาคุณจุ๋ยเนี่ยไปเทียบกับชมพู่กับป๋อไม่ได้เขาบอกว่าคนนั้นเนี่ยมีเส้นดีมี
อืม
back ดีนะฮะจึงไปรอดนะครับแต่
อืม อันนี้ก็โพสต์ใน Facebook ตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่นะอย่างที่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็บอกว่าจุ๋ยเองเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นนางเอกแท้จริงนะฮะช่อง7ให้โอกาสนะครับเขาก็บอกว่าใจหายตลอดเลยเวลาที่เห็นดาราช่อง7ย้ายช่องนั่นก็คือก้าวพลาดของนักแสดงเพราะว่าไม่ใช่แค่ป๋อหรือว่าชมพู่ที่ย้ายไปอย่างเช่นชามก็ไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น
อืม อืม มันก็มีคนทั้งประสบผลสำเร็จกับไม่ประสบผลสำเร็จ
ครับ อ่า
เพราะว่า มันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยแล้วก็อยู่ที่ว่าจังหวะ
ครับ
ไปแล้วไปเจออะไรแล้วมันเหมาะหรือว่าไม่เหมาะกับตัวเองไง
ครับ อืม
อย่างคุณชามมามันก็ยังไม่ใช่ถูกไหม
ครับ ครับ
มันก็ยังไม่ชัดเจนมาแล้วก็ยังไม่ใช่นางเอก
อืม ครับ
แต่อย่างคุณชมพู่มา
อืม
คนก็ยังแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมอะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยว่า
ครับ ก็เพิ
จะรอดเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเรื่องนี้ก็เลย
่งจะรอด <laughs> มาเลย
หายใจคล่องคลอหน่อย
ครับแล้วสรุปแล้วทางพี่เดว่ายังไงฮะอย่างคุณจุ๋ยเนี่ยถ้าจะให้ลองเสี่ยงดูว่าจะมาหรือจะไม่มาช่องสาม
พอเป็นเรื่องลักษณะนี้แล้วดิฉันมีความรู้สึกว่า อยู่ตรงไหนก็คง
พอๆกัน ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงไหนก็เท่ากันไม่เห็นจะมีความจำเป็นเลย <laughs> ต้องย้ายเลยเนาะ <laughs> หรือไง
ไม่แน่ไงมันคนเราคิดไม่เหมือนกันไงก็นึกว่าอยู่ตรงนี้มันอย่างนี้
อ่า อ่า
มันก็คงจะไม่ได้ดีไปกว่านี้ถ้าสมมติว่าอ้าวไปอีกที่หนึ่ง
หรือไม่งั้น อ่า
บางทีอาจจะมีโอกาสดีกว่าไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ไปมีโอกาสที่ได้
ไปเปิดหูเปิดตา
มุมมองใหม่ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้รับแต่ มุมเก่าๆหรือว่ารูปแบบเก่าๆอะไรอย่างนี้ไงก็
อ่า ครับอืม
คนใดอยากออกคนนอกอยากเข้าอะนะ
อืมก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มันมีไหมมันมีจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้มันมีลุ่งให้เห็นไง
อืมใช่
แต่มีจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นอ่ะมันเคยมีไหมล่ะ
อ่า ไม่มี ไม่มีแล้วก็ไม่รู้ด้วยมีแต่ <laughs> มันเงียบๆ
มันมีนะเห มือนเคยมีแต่มัน ไม่เห็นว่าอยู่ได้หรือว่า
ครับ
จะดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ไง
อืมใช่นะฮะเอาละฮะเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าอนาคตของจุ๋ยเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันเปอร์เซ็นต์การเสี่ยงมันเหมือนกับเขาก็ต้องคิดแหละ
ครับ
เวลามันก็ผ่านพ้นไปเร็วอ่ะ
อืมครับ
ปีนี้ยังเป็นนางเอกอยู่ปีหน้าเป็นแม่แล้วก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้า
อ่า
มันเฮือกสุดท้ายถ้าฉันไปตรงนู้นโอเคฉันยังได้เป็นพอจะได้เป็นนางเอกอยู่ถึงจะดังไม่ดังก็ยังขึ้นชื่อว่ายังเล่นเป็นนางเอกแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ได้เล่นจริงได้อะไรจริงแต่เด็กมาใหม่ๆมันก็เยอะ
อืม ถ้าเกิดว่า อืม ครับ ใช่อืมนะครับต่อเวลาในการเป็นเอกสัก4-5 ปีก็น่าจะดี
แล้วแต่อันนี้ต้องแล้วแต่ตัวเขาเองตัดสินใจแต่อย่างน้อยมันต้องขึ้นอยู่กับความเหมาะสมด้วย
อืม ครับ อืม
ถ้าสัญญายังไม่หมดเนี่ยไม่เหมาะสมแน่นอนที่จะกระโดดออกมาเนี่ยยังไงก็
ครับ
ฝั่งนี้จะไม่คิดเหรอโอ้โหนึกอยากจะไปไหนก็ไปนี่ขนาดสัญญายังอยู่ยังมาทางนี้ได้
อืม ครับ อืม แล้วทางคุณดาวเองก็ไม่ได้จะแข็งแรงพอที่จะสามารถทำให้จุ๋ยเองเนี่ยเข้าไปดูแลอะไรได้
และโดยเนื้อเรื่องอีกต่างหากอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
<laughs> ครับ
เฮ้ยคนดูจะใช่เหรอจะเชื่อเหรอ
ครับ อืม
เรื่องนี้จะสนุกมากเหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับเอาละฮะก็ติดตามกันต่อไปนะเป็นกำลังใจให้กับคุณจุ๋ยด้วยก็แล้วกันนะฮะช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ค่ะ